แล้วมาดูโคตรเทพเจ้าโบรอสพลัง 138 ล้านของ Roy อันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน โบรอสที่ต้องบอกเลยว่าโคตรจะตึงเปรี้ยแทงเข่าทีไปถึงโลกหน้าผมตอกแล้วตอกอีกเลยครับผมท่านผู้ชม ขอแนะนำร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop สำหรับใครที่อยากเติมเกม One Punch Man The Strongest ครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคครับผมวันนี้พามาดูโบรอสครับระดับโน1ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันกันครับ มาดูตัวนี้ครับพลังอยู่ที่ 138 ล้านครับ ชิ้นแรกครับเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับทั้งหมด 4 ชิ้น แบบเบิ่มๆนะครับมีในส่วนของการลบไม่ย่อท้อลบ2ด้วยนะครับเพราะว่าแทงเข่าเผื่อจะตัดไม่ย่อท้ออีกฝั่งหนึ่งนะครับมาตอนนี้พลังโจมตีรวมๆเนี่ยประมาณ 10 ล้านครับโอ้โหแบบเบิ่มๆกันไปเลยครับ มาอันนี้ก็เต็มๆเลยนะครับโจมตีล้วนๆนะครับ 3% นะ 12% 3 แถวนะครับมาตรงนี้อัตรา critical 12% 2 อันพลังโจมตี 3 อันนะครับชิ้นนี้นะครับอัตรา damage 1 อันพลังโจมตี 3 อันแบบเบิ่มๆครับเน้นเป็น 9%ออฟรองเนี่ยพลังโจมตี 9% แบบเบิ่มๆนะ 4 แถวเลยนะครับมาตรงนี้ครับคมดาบเวล 9 ครับท่านผู้ชมบ้าไปแล้วครับเวล 9 ทั้ง 6 อันเลยครับแผ่นทักษะครับคมดาบเวล 9 3 อันกำแพงแข็ง 2 อันครับแล้วก็กำลังครับหัวใจ 1 อันเวล 9 หมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาไปเซิร์งกันเลยครับว่าจะเดือดขนาดไหนครับสำหรับการต่อสู้ครับในศึกดวลทวยเทพของโบรอสของ Roy ครับมาตรงนี้ครับทีม Roy เนี่ยพลังประมาณ 816 ล้านครับแบบเบิ่มๆเน้นๆนะครับมีโบรอสมีกาโร่มีกระบองเหล็กครับมีเกลโรกิโร่นะมีโซนิกร่าง UR นะครับใส่แบบเบิ่มๆนะตัว UR โบ2ตัวครบๆนะครับเจนอสกับตัวโบรอส อันนี้ก็จะเป็นทีม Roy ครับที่เอาลงในศึกดวลเทพนะครับใส่โซนิกนะเร่งความเร็วปกติเลยนะครับต่อมาครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับปาปิเซิงครับคนที่จะมาเจอ Roy ครับมาตรงนี้ครับฉีเฉียงเฉียงนะครับใส่เป็นน้องหลินหลินมีโบรอสมี UR บวกตัวอื่น6ดาว5ดาวม่วงแบบเบิ่มๆจัดเต็ม6ตัวเลยครับ6ดาว5ดาวม่วง มาครับเดี๋ยวไปดูความเดือดของโบรอสของ Roy กันเลยครับ เปิดมาเซิร์งเลยครับโซนิก Roy เนี่ยความเร็วมากกว่านะครับ มาครับจังหวะนี้โซนิกครับเปิดมาครับอันเมสกิลเปิดมาก่อนครับตามด้วยทางฝั่งของโซนิกอีกฝั่งนึงครับไล่ ulti คืนกลับมาครับแล้วก็มีไล่โจมตีมาโบรอสตอกหน้ามาหนึ่งทีครับโอ้โหดองมาหนึ่งดองโอ้ดองทีโลขึ้นเลยครับอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วจังหวะนี้ครับโดนปาดมา อีกหนึ่งทีแล้วเจนอส Roy ปาดก่อนเปิดมาจังหวะนี้โอ้โหโลขึ้น4ตัวเลยครับ แบบเน้นๆครับแล้วโบรอสครับโอ้โหดองมาหนึ่งดอง ดองมาจังหวะนี้ครับดองเข้าไปที่กระบองเหล็กเต็มๆครับและเจนอสอีกฝั่งหนึ่งปาดขึ้นครับมา 2,000 ล้านครับโอ้เรียบร้อยครับ จังหวะนี้เน้นๆเหมือนกันครับแล้วโบรอสดองดองมา2ดองครับโอ้โหจังหวะนี้โบรอสอีกฝั่งหนึ่งดองทีกาโร่ก็หล่อโล่ขึ้นแหละครับ นี่แหละครับผมระดับสุลต่านน่านฟ้าเมืองไต้หวันครับเจอกับพลังที่ใกล้เคียงกันครับเกือบ800 ล้าน มากาโร่ต่อยไม่เข้าครับ แล้วมาจังหวะนี้ครับมาดูว่า damage เท่าไหร่ครับมาเกโรเกโร่ครับไล่ ulti มา ulti มา1ทีครับดอกนี้ damage ไม่เข้าครับ phase ที่1จะกำลังจะจบไปครับ แล้วก็เกโรเกโร่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ damage เบากระจึงเดียวฮะ ต่อมาครับใน phase ที่2ครับมาดูความเดือดของโบรอสทั้งคู่กันนะครับต้องบอกว่า Roy ก็เดือดครับอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ธรรมดาไล่ skill กระยุทธ์ไปครับแล้วก็ปาดหน้าเค้กมาจากทางฝั่งของโซนิกครับ โซนิกปาดมาเร่งความเร็วให้กับทีมครับแล้วก็โซนิกฝั่งหนึ่งปาดคืนกลับมาบ้างครับ ปาดคืนกลับมาจังหวะนี้ มาครับจังหวะนี้เจนอส มา ultimate skill ปาดจังหวะนี้ 5,700 ล้าน damage ครับโอ้โหบ้าไปแล้วแล้วก็โบรอสครับไล่ ulti มางัดทั้ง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 งัดโอ้โหงัดมา4งัดครับ 3,000 ล้านครับ โอ้ damage สุดสะเดาเร้าใจครับ จังหวะนี้แล้วก็โดนเจนอสปาดคืนกลับมาบ้าง 2,700 ล้านครับหายเหมือนกันครับทั้งฝั่ง Roy เหลือ3คนครับอีกฝั่งหนึ่งครับโบรอสมาฉี่เฉียงเฉียงงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้โหงัดมาจังหวะนี้งัดรัว งัดแบบดองดองงัดแบบเน้นๆงัดแบบดิจิตอลงัดแบบชี้โล่ขึ้นครับโล่แดงขึ้นเลยครับ โอ้ โล่ไม่ย่อท้อครับโล่แดงขึ้นไปแล้ว มาจังหวะโดนงัดรัวๆครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เมสกิลจากทางฝั่งของกาโร่ไล่ตอกหน้ามาจังหวะนี้โอ้ย damage ก็ยังไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ครับ มาดูกันต่อใน phase ที่3ครับ โซนิกครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ บาดเปิดก่อนเลยครับทางฝั่งของฉีเฉียงเฉียง โซนิกของ Roy เนี่ยแตกไปแล้วนะครับ เอาละครับเปิดมาจังหวะนี้ Roy เหลือ3ตัวแต่ว่าได้ boost speed ค้างเอาไว้ครับแล้วเจนอสปาดจังหวะนี้โอ้โหหายเลยครับ หาย2เลยครับเหลือแค่เจนอสกับโบรอสครับแล้วโบรอสงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้โหงัดมา4งัดงัดมา4ดองครับ โอ้งัดมาที่โล่ขึ้นครับ4ดองครับทางฝั่งนี้ทางฝั่ง Roy ครับ แล้ว Roy ก็โดนปาดคืนกลับไปบ้างครับเจนอสของชีเชียงแตกไปแล้วครับแล้วก็บองเหล็กครับลงขึ้นมาฟาดรัวๆแบบเน้นๆฟาดรัวๆแบบเน้นๆฟาดรัวๆแบบเน้นๆโอ้โหจังหวะนี้ phase ที่3ครับโบรอสทางฝั่งเฉียงเฉียงงัดคืนมา4งัดเต็มๆครับโอ้โหจังหวะนี้ แม่ damage 1,000 ล้านครับแล้วก็กระบองเหล็กไล่ฟาดมาโอ้หายเลยครับ เอาละครับสูสีจัดครับ คู่นี้ครับระดับสุลต่านน่านฟ้าเมืองไต้หวันครับ ศึกกำลังเจอกับ800ล้านครับโอ้โหแบบเน้นๆไล่ทุบมาครับกระบองเหล็กฝั่งหนึ่งแตกไปแล้วครับขึ้นมาในเฟสที่4ครับโบรอสของ Roy ครับได้ดองก่อนครับแล้วก็เจอมาจังหวะนี้ พุ่งไปดอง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 โอ้ ดองมาอัดเลือดเลยครับ อัดตุ๋ยเลยครับจังหวะนี้อัดตูดเต็มๆ โอ้เลือดมิดหลอดเลยครับติดไม่ย่อท้ออยู่นะท่านผู้ชมครับสำหรับเจ้าโบรอสครับแล้วก็บองเหล็กก็ฟาดรัวๆแบบเน้นๆครับเกิดมาอีกหนึ่งรอบ แล้วดอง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 โอ้โหดองมา4ดองเหมือนกันครับ 4,000 ล้านครับ โบรอสอีกฝั่งหนึ่งครับ damage แรงสะเดาเร้าใจเหมือนกันครับเดาๆนะครับว่าพลังน่าจะประมาณ130 ล้านครับ ใกล้เคียงกับ Roy ครับ Roy นี่138 ล้านครับ เดี๋ยวแล้วโบรอสครับ ตอกหน้ามาเต็ม1ที2ที3ที4ทีครับ มาตรงนี้เฟสที่5ครับ กระบองเหล็กอีกฝั่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ฟาดต่อฟาดต่อเนื่องฟาดต่อเนื่องโอ้โหแตกเหมือนกันครับ นะครับตรงนี้กระบองเหล็กไล่ฟาด ไล่ฟาดเฟส5ไล่ฟาดโอ้โหไล่ฟาดรัวๆแล้วก็โบรอสตอกมาตอกตอกตอกโอ้โหตอกมา4,800 ล้านครับ แล้วก็ตอกหน้ามาอีกหนึ่งทีตอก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 โอ้โห 4,800 ล้านครับ โอ้ดูมันครับทางฝั่งชีชิงเฉียงครับตอกมาซะแรง เดี๋ยวดูทางฝั่ง Roy ครับตอกกลับคืนไปบ้างครับตอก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  6,000 ล้านครับ โอ้ 6,000 ล้าน damage ครับจังหวะนี้ Roy ตอกรัวๆตอกแบบดิจิตอลตอกแบบไม่เน้นครับดองดองกันที่โบรอตั้งฝั่งเฉียงเฉียงรัวๆครับแล้วดอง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 มาดองกี้เลยมึง 2,000 ล้านนะทางฝั่งเฉียงเฉียง แล้วเฉียงเฉียงไล่ดองต่อมา 4,000 ล้านครับโอ้โห damage 2ตัวครับโบรอส 1-1 สุดสะเดาเร้าใจครับแล้วก็มาจังหวะนี้โอ้โหดองกลับคืนไหมครับทางฝั่ง Roy โล่ขึ้นแบบเน้นๆโล่ขึ้นแบบไม่มีปัญหาครับ หลายร้อยซ้ำรัวๆเน้นๆครับแล้วก็โดนดองกลับขึ้นมา 3,800 ล้านครับ เอาละครับจังหวะนี้ เฟสที่8ครับติดไม่ย่อท้อทั้งคู่เลยครับ เตรียมเข้าเฟสที่8แล้วครับ จังหวะนี้ทั้ง Roy ได้เปิดก่อนได้ปูดครับจังหวะนี้เงาะหนึ่งเดียวเรียบร้อยครับปิดเกมไปเลยครับเป็นทางฝั่ง Roy ครับเทพเจ้าเกณฑ์หัวเขียวครับพลัง800ล้านโนหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันครับเก็บชัยชนะไปครับและนี่คือการรีวิวครับความโหดของโบรอสล่าง UR บวกของ Roy ครับ